แล้วเราจะให้เพื่อนเอาทำไมก็ได้ทั้งยี่สิบสองเอ่อครั้งแล้ว ก็ตัดสินใจ คุยกับทีมงานนะคะ ถึงมีวันนี้ขึ้น ก็เลยต้องขออนุญาตท่านประธานว่า ขอ ให้เราได้ครบ สิบสี่ คลังก่อน ถึงจะส่งท่านกลับนะคะ ตอนนี้ที่จริงๆวันนี้ปัตตานีโอนเงินมามัดจำไว้แล้วหนึ่งคลังนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีจริงๆนะคะ ปัตตานีกลัวไงกลัวเหมือนกับที่นคร ที่นครที่ว่าอีกคนหนึ่งลงลานสกา โอนเงินทันทียังไม่ได้จัดประชุมเลยแสนห้านะคะ และวันนั้นท่านประธานก็ใจดีมาก จากที่ว่าปกติได้แค่เจ็ดร้อยโหลเจ็ดร้อยแพ็ค ท่านมอบให้ทั้งผู้แนะนำไอ้ทั้งทุกอย่างให้ถึงเก้าร้อยอ่ะ นะคะเก้าร้อยแพ็คหาไม่ได้เลย ท่านอยากจะช่วยภาคใต้จริงๆ อาจจะเป็นความผิดหนึ่งที่ว่าทิ้งเราไปตั้งปีกว่า แต่เราก็ยังอดทนทำอ่ะ เพราะน้ำมันดี แต่ละเดือนนะคะ สั่งยอดอยู่แสนห้าแสนห้าตลอดเลย สินค้าหมุนเวียนเนี่ย ถึงเราเลยได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะนะคะ ได้ก็ประมาณ ห้าหมื่น กว่านะคะ ก็มากกว่าบำนาญ เพราะบำนาญมัน สี่หมื่น กว่านะคะ ก็ดีใจมากที่ไม่เคยทำอะไรในชีวิตตัวเองเลย ถ้าพูดนะคะ ก่อนจากนี้วิธีคิดของศิริพรก็คือเราก็เกษียณมาจาก เอ่อ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี เอ็กอาร์ต อ่ะ เราเป็นผู้บริหาร เอ็กอาร์ต แต่ถามว่ามีเงินเดือนแค่นั้นแหละ ไปเบี้ยเลี้ยงก็ สองร้อยสี่สิบ บาทเท่าลูกน้องนั่นแหละนะคะ แต่พอมาเริ่มทำธุรกิจแล้วมอง จุดหนึ่งที่ที่ทำให้ เอ่อ ตัวเองตัดสินใจนะคะว่าอุ้ยปสี่อ่ะเราเคยทำกับยี่ห้อหนึ่งแล้วเขาเป็นแม่ทัพเราเขาจบปสี่แล้วเราก็ไม่เคยศึกษาแผนเลย ก็ถามตัวเองว่าเฮ้ย ศิริพรจบอะไรอ่ะ จบปริญญาโทนิด้า อ้าวศิริพรเป็นใครอ่ะ เป็นผู้บริหารวิทยาลัย โอ้เราเก่งทุกเรื่องแล้วอ่ะ แค่ทำน้ำทำธุรกิจให้เด็กปสี่มาหลอกอยู่ตลอดเลย ลงทีไรของศิริพรขาแข็งตลอดเลย ไม่เคยก้มไปดูว่า แบบมาความคิดของตัวเองตอนนั้นหายขี้เกียจดูเหนื่อย ลงทุนเป็นตั้ง เก้าหมื่นหก ทำสมุนไพรชัยมงคลตอนนั้นทำไมกูไม่ได้เงินเลยวะ มันว่าขาแข็งไปลงของกูขาแข็งทำไม เราก็เราคิดแค่นั้นแหละนะคะ นี่แหละคือจุดหนึ่งที่ต้องมาทำเองนะคะ เรา